สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับเซลล์ลูกปัดมิตซูสายเปย์เช่นเดิมนะคะ วันนี้ลูกปัดอยู่ที่นี่ ที่ไหนเอ่ยตรังค่ะ มาส่งรถลูกค้าที่จังหวัดตรังนะคะ ขับรถมาทั้งหมด 900 กว่าโลค่ะ แต่ว่าไม่เหนื่อยเลยสนุกชอบนะคะ ลูกค้าอยู่จังหวัดอะไรลูกปัดก็ไปส่ง อันนี้รีวิวกันหน้าสนามบินเลยนะคะ นัดรับรถกับลูกค้าที่สนามบิน เคยรีวิวกลางแดดมาแล้ววันนี้รีวิวกลางฝนบ้าง <laughs> ฝนกำลังจะตกค่ะ แต่ว่าอยากรีวิวรถให้ลูกค้าดูนะคะ คือคันนี้ลูกปัดแต่งมาเต็มอีกหนึ่งคันนะคะ คันนี้แต่งหล่อมากเลย ขออนุญาต present ก่อนรีโมทอยู่ไหนนะรีโมทอยู่ไหนนะ นะคะไหนนะรีโมทอยู่ไหนนะ อยู่นี้นะคะ คันนี้ลูกปัด ลูกค้าเคยถามปัดว่ากุญแจรถคันนี้เป็นยังไงนี่ค่ะ <laughs> เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือกุญแจรถนะคะ ลูกค้าขาท่านใดที่จะซื้อรถกับลูกปัดลูกปัดแจ้งก่อนนะ เป็นกุญแจแบบไขนะคะ แต่ตั้นตอนเดียวของเรา แต่ว่าอย่าเพิ่งน้อยใจไปติดเพิ่มได้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้ความสะดวกสบายเพิ่มขึ้นก็สั่งติดตั้งกุญแจรีโมทเพิ่มได้เลยนะคะ เพราะว่ารถเราเนาะน่าเอ็นดูอ่ะกุญแจอ่ะ <laughs> นะคะ ก็ คันนี้ติดตั้งรีโมทเพิ่ม แล้วก็คันนี้ติดเอ้ยฝนตกอ่ะเย็น <laughs> คันนี้ติดตั้ง winch ด้วยนะคะ winch เดี๋ยวปัดลงคลิปรีวิวการใช้ winch ให้ดูบ้างนะคะ เพราะว่าวันนี้รีวิวไม่ทันจริงๆฝนจะมาแล้วนะคะ winch ตัวนี้เป็น winch สลิงนะคะ winch มีหลากหลายแบบให้ลูกค้าเลือกนะคะ มีแบบเชือกแบบสลิง หรือว่าจะแบบหลายสเปคอะค่ะ อันนี้ก็สเปคนี้ก็ราคาไม่สูงใช้งานได้จริงก็ปัดว่าโอเคเลยนะจ้ะแล้วก็ติดไฟสปอตไลท์ค่ะ ด้านหน้านะคะ ตั้งแต่รีวิวคันแรกไปที่ติดไฟสปอตไลท์อะต่อคันต่อมาก็ติดมาเรื่อยๆเลยค่ะ เพราะปัดว่าพอติดเพิ่มเข้าไปเนี่ยค่ะ มันทำให้รถแบบดูดุขึ้นเนาะดูดุดูหล่อขึ้นอะปัดชอบมากเลยอะส่วนตัวปัดชอบจริงๆนะอันนี้ชุดเนี้ยค่ะ อันนี้ไม่พอติดด้านบนหลังคาด้วยนะคะสปอตไลท์บนหลังคาด้วย ลูกค้าคะเนี่ยฝนตกเห็นไหมสงสารเซลล์ไหมอะเนาะน่าสงสารน่ารักน่าเอ็นดูเนาะรีวิวกลางฝนชมตัวเองก็ได้ด้วย <laughs> นะคะ อันนี้ติดสกู๊ปลูกค้าเนี่ยอันนี้เป็นสกู๊ปเป็นพลาสติกนะ ไม่ได้เป็นแบบโครเมียมหรือเขาเรียกอะไรนะ อะไรไม่รู้อะสักอย่างแต่รู้ว่าเป็นพลาสติกอะก็ติดแล้วก็สวยขึ้นนะคะ ตกหนักแล้ว ตกหนักแล้วทำยังไงดีหยุดรีวิวก่อนรีวิวตากฝนเลยเหรอจริงเหรอเอาจริงเหรอ
อ่ะรีวิวเออ เออ เออ
อ่ะ อันนี้ค่ะ ก็แต่งรอบๆคันหมดอย่างนี้แล้วนะคะโอ้ยไม่ทันไม่ได้แล้ววะ <laughs> อันนี้ถ่ายทอดสดเลยนะคะ แล้วก็ ติด ด้านข้างก็สติกเกอร์แบบนี้เลยนะคะนี่เลยเราหล่อสามารถเลือกได้ลายนี้โหดโหดจัดโหดจริงนะคะคันนี้ติดจอด้านในด้วยนะคะ ด้านท้ายค่ะ โอ้โหคลิปเราครบทุกอย่างแล้วอะตากแดดตากฝนอะ อันนี้คือตากฝนเลยนะ นี่นะคะ ติดข้างท้ายเราไปด้านในดีกว่า
พอพอเออไป
แล้วไปต่อด้านใน โอ้ยตายแล้ว สะเทินน้ำสะเทินบกของจริงนะเนี่ย นะคะ แล้วก็ ลูกค้าท่านใดสนใจรถเดี๋ยวเราหันทางนี้ดีกว่าจะได้เห็นรถเราด้วยว่าเราตากฝนจริงๆเราไม่ได้โม้นะคะ นี่เลยลูกค้าท่านใดสนใจรถไทรทันตอนเดียวโฟวิวนะคะหรือจะเป็นรถมิตซูบิชิทุกรุ่นนะคะลูกปัดเป็นเซลล์อยู่ที่มิตซูบิชิเซโคย่าติดถนน รามอินทราใกล้กับห้างแฟชั่นไอแลนด์นะคะมีบริการส่งรถลูกค้าทุกจังหวัดทุกที่นะคะการจองออนไลน์ไม่ใช่เรื่องยากนะคะ คลิกมาที่เบอร์ 0816414576 โทรหาลูกปัดได้เลยนะคะยินดีในบริการแบบนี้นะคะอยากรีวิวข้างในด้วยอ่ะแต่ฝนตกอ่ะทำไงดีอ่ะ ฮะ
มีโช้คด้วย
เนาะคันนี้แต่งเยอะอะค่ะใส่โช้คฝากระโปรงหน้ามาด้วยนะคะแล้วก็ ใส่เครื่องผ่อนแรงด้านหลังท้ายกระบะมาด้วยนะคะ อยากรีวิวให้เห็นแบบขับเข้ามาในนี้ไม่ได้หรอก นะคะเดี๋ยวเราไปดูคลิปอื่นๆกันก็ได้เนาะคลิปนี้ก็มารีวิวว่าเราส่งจริง ส่งถึงบ้านจริงๆนะคะเดี๋ยวยังไงวันนี้ลูกปัดขออนุญาตไปก่อนนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าฝนหยุดแล้วอ่ะเดี๋ยวรีวิวให้ดูอีกรอบหนึ่งนะคะ วันนี้ไปก่อนนะบ๊ายบายค่ะ